ถ้าสามองค์เนี้ย นะฮะพระรหัสราหูพระเสาร์ หากลัคนาราศีพฤษภมีพระรหัสราหูและเสาร์ ไม่เป็นกาลีเลยเสาร์ไม่เป็นเป็นอะไรก็ได้ไม่เป็นกาลีราหูไม่เป็นกาลีพระรหัสไม่เป็นกาลีนะฮะหากสามองค์นี้ไม่เป็นการกินี ก็ต้องขอบอกก่อนว่า ลัคนาราศีพฤษภ งานที่คุณจะ คือครึ่งปีหลังเนี่ย งานของคุณ จะก้าวหน้าดีครับ ให้ลาภให้ผลแบบดีเลยอ่ะ นะฮะหรือบางคน ทางไกล ให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาให้ลาภให้ผลให้ทรัพย์สินเงินทองแก่คุณ นี่เขาเรียกว่าถ้าทักษะไม่เสียเลยนะ หากทักษะเป็นกาลกินีเสาเป็นก็ได้ราหูเป็นก็ได้พฤหัสเป็นก็ได้ เขาบอกว่า งานของฉัน อ่างานของฉัน ลาภผลที่คิดว่าจะได้ มันจะไม่ค่อยได้ครับหรือ ได้มา ไม่เห็นคุ้มค่าเลยเหนื่อยแทบตายที่ได้มาไม่คุ้มกับที่ฉันทำไปเลยได้มาไม่คุ้มกับที่ฉันลงทุนไปเลย ทายได้อย่างนั้นครับ นะเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเสาร์ราหูพระรหัสเนี่ย ถ้าอยู่ล้นๆอย่างเงี้ย เราก็ตะขิดตะขวงใจใช่ไหมทีนี้ถ้าโดนรูล้นๆเนี้ยก็ทายว่าพฤษภคงจะเหมือนกันหรอมั้ง ใช่ไหมแต่พฤษภทุกคนจะเหมือนกันไม่ได้ครับไม่อย่างนั้นรวยกันหมดนั่นแหละพฤษภดาวอยู่เนี้ยรวยทุกคนพฤษภ หรือเวลาดาวเสีย เสียหายกันทุกคนเลย เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ทุกลัคนาทุกราศีละคุณ มันจะมีคนที่สำเร็จมันจะมีคนที่ไม่สำเร็จเพราะอะไรฮะเพราะดวงดาวที่อยู่เหมือนกันก็จริง แต่บริบทของดวงดาว ไม่เหมือนกันสักคน มันทำให้เกิดความดีงามหรือความเสียหายครับ ตรงนี้แหละ ดาวจรเหมือนกันลัคนาเดียวกันทำไมบางคนดีบางคนร้ายนี่แหละบริบทของดาวแต่ละดวงว่าใครดีใครร้ายถ้าตรีเทพไม่เสียหาย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงามครับถ้าตรีเทพเสียหายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลำบากลำบนล่ะ สวัสดีครับ ช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาทักทายดวงดาวของลัคนาราศีพฤษภเป็นการทักทายดวงดาวของครึ่งปีหลังของลัคนาราศีพฤษภนะฮะ ผมจะใช้พระรหัส ราหูพระเสาร์ เป็นจุดทำนายนะครับ ไปฟังรายละเอียดกันครับ ส่วนดาวเดือน นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์อะไรพวกนี้ อันนั้นน่ะเอาไว้ทำนาย ในแต่ละเดือนซึ่งผมมีคลิป ในแต่ละเดือนน่ะผมจะมีคลิปของผมอยู่แล้วนะฮะ แต่อันเนี้ยเราจะทำนายแบบว่า เกณฑ์ใหญ่ๆของครึ่งปีหลังอ่ะมันดีมันร้ายอย่างไรหลักๆของมันก่อนในแต่ละเดือนมีคลิปแยกอยู่แล้วเรามาเริ่มกันครับอันดับแรกพระรหัสทับลักษณ์ครับ นะฮะ พระรหัสมาทับลักษณ์เนี่ย เออดูแล้วมันก็ดีพระอ่าไม่เสาทับลักษณ์คนก็หวาดเสียวใช่ไหมพระรหัสทับลักษณ์เออดีแต่เดี๋ยวก่อน เสาทับลักษณ์ราหูทับลักษณ์ อังคารทับลักษณ์ บาปเหมือนกับบาปพระเคราะห์ทับลักษณ์อ่ะเฮ้ยมันต้องไม่ดีไม่ใช่ครับให้คุณถมเถไปครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะฮะพระรหัสทับลักษณ์เหมือนกัน บางคนก็ดีนะครับ บางคนก็ไม่ดีเอาซะมากๆเลย เฮ้ยพระรหัสทับลักษณ์อ้าวจริงหรือเปล่าล่ะไม่เชื่อ <laughs> นะฮะลองดูดิพระรหัสทับลักษณ์อ่ะบางคนแย่ครับแย่เยอะแยะไปเยอะเลยเยอะ นะฮะที่มาดูเนี่ยพระรหัสทับลักษณ์เอ๊ะเห็นบอกกันพระรหัสทับลักษณ์ดีมันดีสำหรับเขาเรียกว่าไงฮะ โดยรวมอ่ะมันดีอ่าแต่พอเจาะลงไปเป็นคุณเป็นคุณเป็นคุณมันอาจไม่ดีก็ได้ นะฮะ หนึ่งในนั้นเนี่ยจะดูว่าดีหรือร้ายอ่ะ เราก็ต้องดูบริบทของพระฤหัสก่อน นะครับ หากพระฤหัสเขามาดีก็น่าจะดีนะ หากพระฤหัสบริบทมาร้ายเออก็อาจจะเกเรกับคุณได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะเออใช่ไหมฮะ ลัคนาพฤษภเหมือนกันดาวพฤหัสก็ดาวจรดาวดวงเดียวกันนะฮะใช้ใช้วัตถุดิบเดียวกันน่ะ ทำไมบางคนใช้แล้วดีบางคนใช้แล้วร้าย ก็ต้องไปถามท่านทักษาครับ ท่านทักษาเนี่ย ช่วยเรียกว่าช่วยขยายความให้ได้ครับ นะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรี กาลกินีครับ นะฮะ หากเป็นทักษะทั่วๆไปก็คือบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ นั่นเขาเรียกว่าเกณฑ์ดีครับ มีหนึ่งเดียวครับกาลกินีซึ่งกาลกินีเนี่ย แปดปีจะวนมาสักทีหนึ่ง แปดปีจะวนมาสักทีหนึ่งคือพฤหัสจะเสียเนี่ยแปดปีฉันเสียทีหนึ่ง อ่าแปดปีฉันเสียทีหนึ่งแต่ วันนี้เดือนนี้ปีนี้ พฤหัสคุณล่ะเป็นทักษะอะไรมาเฮ้ยฉันจะรู้ไหมเนี่ยนั่นน่ะสินะครับฉันจะรู้ป่ะ อยากรู้หรือเปล่าล่ะอ่ะผมถามกลับอยากรู้หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่อยากรู้ก็แล้วไป อยากรู้ผมมีวิธีให้รู้ครับท้ายคลิป ผมจะมี pop-up เด้งขึ้นมาปึ้ง นะฮะ การหาทักษะ นะครับก็ลองไปพิจารณาดูกดเข้าไปในลิงก์นั้นนะนะฮะที่ pop-up เด้งมากดไปดู ทีนี้ล่ะคุณจะหาทักษะเป็นแล้ว เมื่อเป็นคุณจะรู้เลยว่าพระรหัสวันนี้เดี๋ยวนี้ที่มาทับคุณเนี่ย เขามาดีมาร้าย ไม่ใช่แค่พระรหัสด้วย คุณรู้หมดเลย คุณรู้หมดเลยทุกดวงราหูก็รู้เสาร์ก็รู้ทุกดวงอะแหละ นะฮะนพเคราะห์ทั้งเก้าอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเออ ใครมาดีใครมาร้ายในปีนี้แต่นพเคราะห์ทั้งเก้าเนี่ยยกเว้นพระเกศนะพระเกศอ่ะอยู่ในทักษะแต่อะไรฮะแต่อยู่อย่าง ไม่บอกว่าดีหรือร้ายเพราะที่บอกว่าดีหรือร้ายมีแค่อาทิตย์ถึงราหู อ่ารายละเอียดอยู่ตรงนั้นแหละ ไปดูเอาแล้วกันในนี้เราจะทายอย่างอื่นแล้วอ่านะฮะจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นเพราะว่ามีรายละเอียดต่างหากไว้ให้แล้วอยากรู้ไปดูเอาไม่อยากรู้ผ่านไปอ่าทีนี้ พระรหัสเนี่ย ผมนี่นะเอางี้ก่อนผม จะเสนอเหรียญทั้งสองด้านครับหัวทีหนึ่งก้อยทีหนึ่งดีทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งนะนะ พระรหัสมาทับลักษณ์เนี่ย เขาเป็นใครก่อนอ่าอันดับแรกก่อนที่จะมาดูว่าดีหรือร้ายดูก่อนเขาเป็นใครมา พระรหัสมาจากราศีมีนครับพบลาภะลาภะแปลว่าลาภผลลาภะแปลว่างอกเงยเฮ้ยมาทับลักษณ์ลาภผลมาหาฉันใช่ไหมลัคนาราศีพฤษภใช่ครับลัคนาราศีพฤษภฉันจะงอกเงยดีใช่ไหมชีวิตช่วงนี้ใช่ครับ นะ ทีนี้เราก็ลองเอาทักษะมาจับนะ ถ้าทักษะดีล่ะ ก็อย่างที่ทำนายเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ทำนายอ่ะ ชีวิตฉันจะมีลาภมีผลเข้ามาชีวิตฉันจะงอกเงยดีชะมัดญาติเลยทายได้อย่างนั้นครับ นะหากทักษะไม่ดีล่ะเออ ฉันอาจจะอะไรฮะ ฉันอาจจะได้ลาภได้ผลอย่างทุกขราบอากาลีนี่ ลาภที่ได้มาได้เป็นทุกข์อ่ะในทุกมิตินะ ไปกู้เงินเสียดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์หรือได้มาโดนเร่งคืนก็เป็นทุกข์ นะครับก็เป็นทุกข์อย่างนั้นก็ได้ครับ นะชีวิตฉันจะงอกเงยดี กลับกลายฮะพอเป็นกาลีชีวิตฉันจะงอกเงยทำไมมันติดขัดอย่างนี้มันไม่ไปไหนเลย มันย่ำต๊อกอยู่ตรงเนี้ย เออคิดว่าจะดีไม่ไม่ดีอย่างที่คิดอ้าวกาลีนี่ เห็นไหมทีนี้พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นลาภะแล้วเขายังมาจากธนูด้วยฮะ มรณะ มรณะมาทับลักษณ์อ่ามรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะจากไป อ่า มรณะยังเป็นมรดกมรณะเรื่องเก่าๆมรณะทางไกลเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดทักษะดีล่ะ มรณะมา เดินทางไกลจะได้โชคได้ลาภ มรดกตกทอดจะเข้าสู่ดวงชะตาฉันนั่น นะฮะไอ้ส่วน เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิริมงคล ถึงจะเจ็บก็เจ็บไม่หนัก ถึงจะเจ็บรักษาไม่นานนะเป็นสิริมงคลนี่นะฮะเป็นสิริมงคลนี่นะฮะ หรือมีเหตุเดินทางไกลอาจได้ลาภได้ผลนะนะเดินทางเพื่อไปรับลาภรับผลอย่างนี้ก็ถ่ายได้อย่างนั้น นะครับหากเป็นกาลี ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยกระสอบปีนี้ทำไมมันไอคอกแคกตลอดเลยนะไอให้รู้สึกว่าปีนี้มันถึงหมอยังไงก็ไม่รู้ฉันเนี่ยเอาทายอย่างนั้น นะเดินทางไกลระวังอย่าเสียทรัพย์นะ <laughs> นะฮะอย่างที่บอกมาสักครู่ฮะ ไอ้มรดกตกทอดที่เข้ามา เฮ้ยมีมรดกมีมรดกตกทอดเข้ามาเฮ้ยมันเดือดร้อนจากไอ้มรดกชิ้นชิ้นเนี้ยมรดกที่เข้ามาเนี่ย มีมรดกเข้ามา ทำไมมันเดือดร้อนชะมัดเวะเฮ้ยเอาทายได้อย่างนั้นเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ ปัญหาผุดขึ้นมาซะอย่างนั้นชีวิตอะไรกันวะนั่นกาลี เห็นไหม พระหัสเหมือนกันป่ะเหมือนกันลัคนาเดียวกันไหมใช่ นะภพเรือนกับภพเรือนเดียวกันอ้าวเห็นไหมทายออกซ้ายออกขวาทันทีเลย เห็นไหมต่างกันไหมต่างกันอย่างทันทีเลยนี่แค่ทักษะนะครับ นะยังมีอย่างอื่นอีกครับ นะฮะยังมีอย่างอื่นอีกนี่เอาแค่ทักษะเพราะอย่างอื่นมันจะลึกสักนิดหนึ่งนะทักษะเนี่ย เราทักษะจริงๆเรียนยากครับแต่ว่าถ้าจะรู้แค่ ดีร้ายอ่าไม่สนอย่างอื่นแล้วเอาแค่ดีร้ายเนี่ย เดี๋ยวเดียวก็รู้เรื่องครับเดี๋ยวเดียวก็รู้เรื่องครับนะเรียนแป๊บเดียวสองชั่วโมงก็รู้เรื่องแล้วว่าเขามาดีมาร้ายเอาแค่ตรงนั้นมาดีมาร้ายสองชั่วโมงก็น่าจะรับรู้ได้แล้วน่าจะจำสูตรในการหาได้แล้วไม่ยากเย็นอะไรนักใจประมาณนั้นทีนี้เรามาดูดาวเสาร์กัน นะ ดาวเสาร์นี่เจ้าเรือนสุภะฮะสุภะความสำเร็จสุภะต่างถิ่นแดนไกลมาอยู่ไหนฮะมาอยู่ในภพการงานเฮ้ย งานฉันจะเกิดความสำเร็จเหรอทายได้อย่างนั้นต่างถิ่นแดนไกลจะให้คุณประโยชน์แก่ฉันเหรอทายได้อย่างนั้นนะฮะมาอยู่ในภพกรรมะในกรรมะแปลว่าการงานครับหรือกรรมะแปลว่าสิ่งที่ฉันต้องทำอืม สิ่งที่ฉันต้องทำงานที่ฉันทำอยู่ทั่วๆไปเนี่ยที่ฉันทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยงานฉันนะงานฉันอ่ะก็อย่างนั้นได้ สุภาพแปลว่าความสำเร็จอย่างได้เลยเฮ้ย ในปีครึ่งปีหลังเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันมีทำงานอะไรมันมีความสำเร็จยังไงแบบบอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนกับทำงานอะไรมันสำเร็จได้ไม่ยากอ่ะทายได้อย่างนั้น นะฮะต่างถิ่นแดนไกล งานที่ฉันต้องไปสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกล เฮ้ยทำไมมันสำเร็จดีจังเฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดแฮะเอาทายได้อย่างนั้น นะครับทีนี้ อย่างที่บอกฮะก็ดูบริบทของพระเสาร์สินะดูบริบทของพระเสาร์สิพระเสาร์ว่าไงพระเสาร์เป็น เกณฑ์ทั่วๆไปก็ถือว่าดีธรรมดา หากพระเสาร์เป็นสีสิริมงคลเงี้ย นะก็อย่างที่ทำนายเมื่อสักครู่แต่เสากาลีเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเสากาลีเป็นยังไงฮะ งานฉันที่ทำอยู่ในชั่วโมงนี้ในครึ่งปีหลังเนี่ยงานฉันอะ ทำไมมันติดขัดจังวะเออนั่นน่ะสินะ งานฉันเนี่ยมันไม่ค่อยจะสำเร็จเลยไม่ค่อยจะราบรื่นเลยเอาทายอย่างนั้น โอ้โห ต่างถิ่นแดนไกลทำไมนำปัญหามาให้ฉัน วุ่นวายเหลือเกินทายได้อย่างนั้นฉันอาจจะต้องเดินทางไกลเพื่อไปแก้ปัญหาอะไรอะไรทายได้อย่างนั้นเห็นไหม นะฮะทีนี้ เสามาอยู่อย่างเงี้ยก็เหมือนกับที่ทายเมื่อสักครู่อ่ะทีนี้ ดาวการงานคุณไปลาภะนั่น นะ เห็นไหมราหูก็ต้องดูอีกลาภะ งานลาภะเนี่ยการกรรมะไปลาภะ งานฉันที่งอกเงยอ่ะถ้าทายดี งานฉันกำลังงอกเงยดีนั่นทายอย่างนั้นแหละ เหมือนกับงานกำลังก้าวหน้างานฉันกำลังแบบว่าติดลมบนเลยทีนี้เหมือนกับบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี้ยขยายงานเนี่ยเนี่ย งานไปสู่ลาภะมีการขยายกิจการ เฮ้ยรุ่งเรืองดีใช่ไหมขยายไปได้ผลเว้ยเฮ้ยอ่ะถ้าราหูดีใช่ปะใช่ไหมถ้าราหูดีเพราะราหูดีเฮ้ยงานราบรื่นเว้ย นะ แล้วราหูเสียล่ะ ไองานฉันที่ขยายไปเนี่ยแป๊กซะอย่างนั้นเลย เออเห็นไหมดีร้ายเห็นไหมต่างไหมต่างทันทีเลย นะเกิดความแตกต่างทันทีทันใดเลยไม่เป็นอย่างนั้นว่า นะแล้วยังไงฮะ เราลองมาสรุปดูถ้าสามองค์เนี้ย นะพระรหัสราหูพระเสาร์ หากลัคนาราศีพฤษภมีพระรหัสราหูและเสาร์ ไม่เป็นกาลีเลยเสาร์ไม่เป็นเป็นอะไรก็ได้ไม่เป็นกาลีราหูไม่เป็นกาลีพระรหัสไม่เป็นกาลีนะหากสามองค์นี้ไม่เป็นการกินี ก็ต้องขอบอกก่อนว่า ลัคนาราศีพฤษภ งานที่คุณจะ คือครึ่งปีหลังเนี่ย งานของคุณ จะก้าวหน้าดีครับ ให้ลาภให้ผลแบบดีเลยอ่ะ นะฮะหรือบางคน ทางไกล ให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาให้ลาภให้ผลให้ทรัพย์สินเงินทองแก่คุณ นี่เขาเรียกว่าถ้าทักษะไม่เสียเลยนะ หากทักษะเป็นกาลกินีเสาเป็นก็ได้ราหูเป็นก็ได้พฤหัสเป็นก็ได้ เขาบอกว่า งานของฉัน งานของฉัน ลาภผลที่คิดว่าจะได้ มันจะไม่ค่อยได้ครับหรือ ได้มา ไม่เห็นคุ้มค่าเลยเหนื่อยแทบตายที่ได้มาไม่คุ้มกับที่ฉันทำไปเลยได้มาไม่คุ้มกับที่ฉันลงทุนไปเลย ทายได้อย่างนั้นครับ นะเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเสาร์ราหูพระรหัสเนี่ย ถ้าอยู่ล้นๆอย่างเงี้ย เราก็ตะขิดตะขวงใจใช่ไหมทีนี้ถ้าโดนรูล้นๆเนี้ยก็ทายว่าพฤษภคงจะเหมือนกันหรอมั้ง ใช่ไหมแต่พฤษภทุกคนจะเหมือนกันไม่ได้ครับไม่อย่างนั้นรวยกันหมดนั่นแหละพฤษภดาวอยู่เนี้ยรวยทุกคนพฤษภ หรือเวลาดาวเสีย เสียหายกันทุกคนเลย เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ทุกลัคนาทุกราศีละคุณ มันจะมีคนที่สำเร็จมันจะมีคนที่ไม่สำเร็จเพราะอะไรฮะเพราะดวงดาวที่อยู่เหมือนกันก็จริง แต่บริบทของดวงดาว ไม่เหมือนกันสักคน มันทำให้เกิดความดีงามหรือความเสียหายครับ ตรงนี้แหละ ดาวจรเหมือนกันลัคนาเดียวกันทำไมบางคนดีบางคนร้ายนี่แหละบริบทของดาวแต่ละดวงว่าใครดีใครร้ายถ้าตรีเทพไม่เสียหาย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงามครับถ้าตรีเทพเสียหายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลำบากลำบนล่ะ ยิ่งดาวอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวอย่างเงี้ย นะฮะนะฮะเรียกว่าถ้าเกิดกาลีก็เหนื่อยหน่อยครับ แต่ แต่การที่เอากาลีหรือเอาสิริมงคลหรือคือเอาทักษะมาใส่ในตรีเทพเนี่ย มันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับเชื่อผมนะครับเพราะอะไรฮะ ทักษะเป็นหนึ่งในจุดทำนายดาวจรคือหนึ่งในจุดทำนายทักษะเป็นหนึ่งในจุดทำนาย มันยังมีดาวเดิมนะอย่าลืมสิ คุณทุกคนอะไม่ว่าจะลัคนาราศีใดก็ช่างเหอะทุกคนเกิดมาจะมี ภาพถ่ายทางอากาศคนละหนึ่งใบเลย นะเหมือนกับเราแว่ทางบนก็ถ่ายรูปเลยแชะ ล็อกดวงดาวพิกัดต่างๆไว้นี่คือดาวเดิมพื้นฐานชีวิตฉันนะ ตรงนั้นต้องนำมาคำนวณร่วมกับดาวจรครับ ถึงจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้การทายดาวจรเนี่ยเป็นการโยนหินถามทาง และผมก็เอาทักษะมาลงเพื่อให้มันละเอียดมากขึ้นแต่มันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้นะขอบอก เพราะดาวเดิมผมไม่เห็นพอไม่เห็นมันทายเป๊ะๆมิได้ครับ มันทายได้ครึ่งทางครับ อีกครึ่งทางผมไม่เห็นเหมือนกับ จากตรงปากซอยไปถึงกลางซอยอ่ะ มันดีนะ หรือจากปากซอยไปถึงกลางซอยเฮ้ยไม่ดี แต่จากกลางซอยไปถึงท้ายซอยอ่ะ มันเหมือนกับดีต้นบางคนดาวเดิมเขาอยู่ไม่ทำร้ายอ่ะ มันก็ดีทั้งซอยอ่ะ อ่าหรือบางที ดูเนี่ยดูดาวจรบวกทักษาต้นซอยดีเข้าไปเลยพอพ้นกลางซอยไปเละ <laughs> ทางขาดบ้าง แย่หน่อยก็ทางขาด นะดีขึ้นมาหน่อยก็ทางเฉอะแฉะบางคนก็เป็นหลุมเป็นโคลนให้ลำบากเดินเป็นป่ารกรุงรังให้ลำบากลำบากเดิน นี่แหละเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ตรงนั้น นะฮะ บางทีเป็นสี ว่าดีมันดีแค่ครึ่งซอยครับระวังท้ายซอยนะอ่าแต่อาจจะดีก็ได้ถ้าดาวเดิมคุณไม่เสียก็อาจจะดีทั้งซอยบางทีมันเสียเงี้ยดาวเดิมเสียต้นซอยดีท้ายซอยแย่เราก็ไปไม่ถึงท้ายซอยเหมือนกันคือจุดหมายเราคือท้ายซอยอ่ะ แต่ถึงดาวจรจะบอกไม่หมด นะฮะอย่างน้อยเราได้อาศัยรู้ครึ่งทางนะฮะดาวจรเนี่ยเป็นครึ่งทางดาวเดิมอีกครึ่งทางรวมกันเป็นเส้นทางทั้งหมด นะฮะเป็นเส้นทางทั้งหมด นะครับเรารู้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีอ่ะอย่างน้อยก็ได้ระวังอ่ะเอออย่างน้อยก็ได้ระวังอ่ะแค่ตรงเนี้ยผมก็ดีใจแล้ว นะให้คนได้ระวังเขาก็ได้ไม่เสียหายหรือเสียหายเสียหายไม่มากพอใจมากแล้วที่ทำนายไปอ่ะ ในจอเนี้ยในจอแบบเนี้ยที่ทำนายทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยก็ดีใจมากแล้ว อย่างน้อยฉันก็มีประโยชน์บ้างแหละ <laughs> พอใจในตัวเองน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับการทักทายดวงดาวของลัคนาราศีพฤษภ สวัสดีครับ